ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
เอื้องค่ะ
คุณเอื้อมมาจากที่ไหนเอ่ย
ลาดปลาเค้าค่ะ
ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
ก็ดูในเฟซสวยดีแล้วก็ตัดละเอียดค่ะ
แล้วที่ลาดปลาเค้าไม่มีร้านตัดผมนะครับ
มีค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างตัดไปแล้ว
ก็ก็โอเคแต่ว่าอยากมาลองกับช่างใหญ่
อ๋อแล้ว ลองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจถูกใจตรงไหนบ้างอะ
ถูกใจทั้งหัวเลยค่ะ
<laughs> มีที่ติไหมคอมเมนต์หน่อย
เอาเรื่องจริง ไม่มีอ่ะไม่รู้จะ
ต้องให้ช่างใหญ่ปรับปรุงอะไรบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้จะคอมเมนต์ตรงไหนอ่ะมันโอเค
คอมเมนต์หน่อยสิ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงอ่ะก็ก็ก็ถูกใจอ่ะ
แล้วมัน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 แพงไหมค่าบริการตัดผมช่างใหญ่
ไม่แพงพันเดียวเอง
เคยตัดผมถูกที่สุดแล้วเท่าไหร่
ถูกที่สุดเหรอสี่ร้อย
แพงที่สุด
แพงที่สุดกับพันหนึ่งเนี่ย
พันหนึ่ง
ค่ะ
ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันสมราคาไหม
สมค่ะ
สมราคาใช่ไหม
สมกับการรอคอย
สมการรอคอย
ค่ะ
ก็ขอให้คุณเอื้องแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะเฮงๆรวยๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเช่นเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากที่ช่างใหญ่ที่ให้โอกาสช่างใหญ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ได้ค่ะ
คุณเอื้องก็ผมสวยแล้วหลายสีด้วยเห็นไหม
<laughs> ห้าสี
หลากสีหลากสีห้าสีหกสีนะครับ ทั้งสีขาวสีดำสีบอลทองน้ำ
มีหมด
น้ำตาลเข้ม บอลอ่อน ก็ เป็นสีผมที่แบบธรรมชาตินะเกี่ยวไฮไลท์ทั้งศีรษะนะ นะครับตอนนี้ก็ช่างใหญ่ตัดเป็นผมทรงเสยนะครับมีจอน ลากไส้นะครับลากไส้เนี่ยช่างใหญ่ตัดสินใจคุณเอื้องว่าเอาประมาณนี้แหละยาวประมาณสักนิ้วหนึ่ง กำลังสวยถ้าตัดชิดท้ายทอยมากมันจะไม่สวยมันจะกระด้างมันจะแข็งนะผู้หญิงสัญลักษณ์ก็คือต้องมีจอนหวานลากไส้หวาน นะครับถ้าเขาสั่งสั้นก็ค่อยว่ากันอีกที ถ้าตัดความเหมาะสมนะครับ ดูดีนะครับก็ประมาณนี้กำลังสวยนะ เป็นยอดนิยมนะครับทรงเสย ข้างหน้าก็คุณเอื้องบอกว่าเอา สไลด์บางๆนะครับแล้วก็ ย้อยๆนิดนึงนะครับข้างบนข้างใหญ่ก็ยกได้ยกโคนนะครับแล้วก็ซอยข้างบนไม่เอาบางนะ ลูกค้าผมบางอยู่แล้วนะครับอย่าไปซ้ำเติมนะเราต้องหาวิธีให้ผมมันหนาที่สุด ถ้ามันบางจะทำไงหนึ่งดัดไม่อยากดัดก็ยีแล้วเซ็ตเอา นะครับแค่นี้เอง ถ้าไม่อยากจะเจอเคมีก็เอาแค่นี้พอจะได้ไม่ต้องผมร่วงนะปัญหาสสูงวัยก็ เรื่องผมร่วง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ ช่างใหญ่ก็ตัดผมหัวละ หนึ่งพัน บาท สามารถสำรองจองคิวมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ หรือว่าจะเป็นไลน์แอดที่ร้านก็ได้ พิมพ์คำว่า แอดนำหน้านะครับ at sign นะ K A S E M อ่านว่าเกษมนะครับ ชื่อช่างใหญ่นะชื่อจริงนะ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้แนะนำให้โทรศัพท์จองเนี่ยเนื่องจากจะไปสอบถามเรื่องอยากจะได้ คิววันไหนกี่โมงนะครับ ถ้าไม่สะดวก ให้ จองผ่าน มือถือก็ไปที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ครับ ที่กำเนิดซาลอนนะ นะครับ ระบุวันเวลามาด้วยนะครับ เพื่อยืนยัน ตัวตนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ จะได้ไม่ชนกัน จะได้ไม่ชนคิวกันครับใช้เวลาตัดนะครับ สระตัดซอยแล้วก็เซตประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจะได้สบายๆ มีคนสระผมให้ มีคนซอยผมให้ แล้วมีคนไดผมให้นะ มันจะง่ายนะ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับ บอกต่อๆกันด้วยนะ นะครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นคลิปลูกค้าจริงๆนะ ช่างใหญ่ขอความรู้ขอขออนุญาตนะครับ ลูกค้าเพื่อจะเผยแพร่ความรู้ออกไปทางออนไลน์นะว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดีโอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปมี